เจออีกคนหนึ่งนะครับจะมาถามความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับการอยู่ที่กรุงเทพนะครับ คุณคิดว่ากรุงเทพมันน่าอยู่ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยคงสะดวกอะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์กลาง ของทุกอย่าง
ทำมาหากินง่ายกว่าต่างจังหวัดเพราะว่ามันต่างจังหวัดมัน ที่ทำมาหากินมันลำบาก
หาของกินก็ง่าย แล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็มี ก็น่าอยู่ครับ
รถเก๋งรถดำทำฟิตมันชอบออกฤทธิ์พ่นพิษควันดำคนกรุงเทพเสพควันพิษเป็นประจำทั้งเช้าทั้งค่ำจนหน้าดำหน้าแดง
แล้วพี่สามารถหาความสดชื่นได้จากที่ไหนครับ
ปกติ ผมก็จะเล่นกีฬานะ
ต้องเป็นต่างจังหวัดนะครับที่บ้านเกิดต้องสดชื่นกว่า
<laughs> แล้วมีความสดชื่นที่นั่นอะไรบ้างครับคือป่าเขาหรือไงครับ
ก็ธรรมชาติครับ
แล้วถ้าสามารถเลือกระหว่างการอยู่กรุงเทพกับต่างจังหวัดจะเลือกอยู่ที่ไหนครับ
ต่างจังหวัดอยู่แล้วฮะแต่ตอนนี้ก็คงยังทำงานก็เลยต้องอยู่ในกรุงเทพก่อน
อ๋อทำมาหากินที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าปลดเกษียณแล้วอาจจะไปต่างจังหวัดเนาะ
ถ้ามีตัวเลือกที่แบบว่าสามารถทำงานจาก ต่างจังหวัดได้ก็ต่างจังหวัดเป็นตัวเลือกแรกแน่นอน
นี่ครับ
ฉันรักกรุงเทพ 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 จวบจนวันตายฉันยังรักกรุงเทพ
ตั้งแต่เช้าอดัมทำเป็นตั้งเต็นท์กลางสวนลุมพินีนะครับจริงๆอดัมไม่ได้ ค้างคืนตรงนั้นแค่อยากจะ กวนนิดนึงนะครับว่า ธรรมชาติที่กรุงเทพกับธรรมชาติที่ต่างจังหวัดมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่อดัมบอกตั้งแต่เช้าอดัมก็ไปหาธรรมชาติในกรุงเทพนะครับ บอกว่าจะพยายามหาป่าแต่ป่าที่เจอนั้นก็ไม่ใช่ป่าอย่างที่อดัมเคยเจอที่ต่างจังหวัดนะครับมันคือป่าคอนกรีตนะครับป่าปูนนะครับคือวัตถุคือตึกลาฟ้า คือ สะพาน คือโครงสร้างต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ ที่กรุงเทพคือไม่มีแบบร่มไม้นะครับร่ม ก็มีบ้างแต่คือส่วนใหญ่ถ้าอยากจะเย็นก็ต้องเข้าไปในตึกนะครับแล้วเปิดแอร์นะครับซึ่งมันก็เสียพลังงานอยู่แล้วเสียไฟฟ้านะครับแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในป่า มันก็ร่มรื่นถ้า ไปอยู่ในร่มมันก็เย็นสบายอยู่แล้วครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราได้ไปเที่ยวกับ ฝรั่งป๊อกๆที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็พาไปดูน้ำตกนะครับน้ำตกนี้มันก็สวยงามมากน้ำใสนะครับแล้วก็น่าลงไปเล่นนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับแม่น้ำหรือว่าคลองที่ <laughs> กรุงเทพ คนละความรู้สึกเดียวกันนะครับเพราะว่าที่กรุงเทพ เห็นสีของน้ำมันดำนะครับไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตในน้ำนะครับแต่ที่ต่างจังหวัดในลำธารในแม่น้ำจะมีสิ่งมีชีวิตแน่ๆนะครับจะมีปลาจะมีกบจะมีโน่นนี่นั่นแต่ที่นี่ไม่น่าจะมีครับไม่น่าจะมี
ตายยังเขียดมันเหยียดขาตายเมืองทองเขาว่าเมืองไทยแต่คนใกล้ตายตายตายยังเขียด
ผมคิดว่าหลายคนที่มาอยู่กรุงเทพมีเหตุผลของเขาครับคือไม่ใช่ว่า อาดัมคิดว่าประเทศไทยหรือกรุงเทพเนี่ยไม่น่าอยู่คือจริงๆอาดัมก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้วถ้าอาดัมเลือกได้ก็จะไปอยู่ต่างจังหวัดเหมือนคนอื่นบอกมานะครับแต่อาดัมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองเหมือนคนอื่นบอกนะครับแต่ความรู้สึกของอาดัมเกี่ยวกับกรุงเทพก็คือมันอาจจะ หาธรรมชาติยากนะครับ ถ้าอาดัมอยากจะหาความสดชื่นสำหรับตัวเอง ก็ต้องไปต่างจังหวัดนะครับ ที่อาดัมทำมาตั้งแต่เช้านะครับก็คือการที่จะพยายามสะท้อนให้เห็นว่า กรุงเทพมหานครเป็นยังไงครับมันก็ขาดธรรมชาตินะครับความเป็นจริงคือไม่มีธรรมชาติแล้วก็ รายการฝรั่งป๊อกๆก็เป็นรายการท่องเที่ยวนะครับถ้าไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวถ้าเราไม่อนุรักษ์อดัมแล้วก็ MC คนอื่นๆในรายการฝรั่งป๊อกๆก็ไม่มีรายการแล้วก็ไม่มีที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นอดัมคิดว่ามันสำคัญที่เราทุกคนก็ต้องอนุรักษ์แล้วก็รักษาธรรมชาตินะครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็คือว่าซีซั่น3กำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งอดัมมากิแล้วก็ลุกก็จะพาไปเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์รักษาธรรมชาตินะครับ
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฟ้า